สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องถามดาวบอกดวงจะมานำเสนอคลิปการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีพิจิก คือบุคคลที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกคือท่านที่ทราบวันที่เกิดเวลาเกิดเดือนเกิดปีเกิดจังหวัดเกิด แล้วก็เคยผูกดวงกับหมอดูโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว พื้นดวงของท่านมีดาวจันทร์และก็ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีพิจิกเรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก การทำนายดวงชะตาความแม่นยำ จะ เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกมากกว่าชาวราศีพิจิกฉะนั้นท่านที่เข้ามารับฟังรับชม กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะสัญลักษณ์ตัวแทนของชาวราศีพิจิกคือแมงป่องดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลขศาสตร์คือเลขสามธาตุน้ำในเรื่องของการงานเราจะดูที่ดาวอาทิตย์ ในเรื่องของการเงินเราจะดูที่ดาวพฤหัส ในเรื่องของความรักเราจะดูที่ดาวศุกร์ในเรื่องของโชคลาภเราดูที่ดาวพุธในเรื่องของสุขภาพเราดูที่ ดาวศุกร์ ดวงดาวแต่ละดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวพฤหัส และดาวศุกร์นะคะซึ่งมีการสถิตแล้วก็โคจรอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะคะอยู่ภพตำแหน่ง สหัชชะของชาวราศีพิจิกนะคะฉะนั้นนะคะการ ชีวิตต่างๆนะคะโดยรวมของชาวราศีพิจิกแล้วเนี่ยจะมีการร่วมกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนสังคมที่ทำงานนะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะของชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็จะอยู่ที่ภพสุภะนะคะก็ดูด้วยนะคะเกี่ยวกับบ้านเลขที่หรือว่ารถประมาณนี้นะคะก็นำบ้านเลขที่หรือว่ารถ ยวดยานพาหนะที่ใช้ประจำนะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ มาดูลักษณะนิสัยรวมๆภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีที่แปด ของโหราศาสตร์ไทยนะคะสัญลักษณ์ของโหราศาสตร์ไทยก็คือ แมงป่องนะคะชาวราศีพิจิกจะเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะลึกลับนะคะเอาแต่ใจแล้วก็ มีเสน่ห์น่าหลงไหลชวนให้ติดตามมองนะคะด้วยความที่แบบว่าเป็นดาวอังคารด้วยดาวอังคาร ที่เป็นดาวที่ เคลื่อนไหวนะคะแล้วก็มีความลึกลับนะคะรวดเร็วซับซ้อนเนี่ยทำให้ชาวราศีพิจิกกลายเป็นคนที่คิดเร็วนะคะเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสุดโต่งเวลาทำอะไรก็สุดกำลังสุดโต่งแสดงความคิดเห็นแสดงกำลังเต็มที่นะคะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีการติดต่อสื่อสารที่แบบเวลาพูดหรือว่าคิดอะไรนะคะก็ทำออกไปตามที่คิดแล้วก็เป็นคนที่จริงใจนะคะมีความแน่วแน่ ชาวราศีพิจิก จะเป็นกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้นำได้ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็เป็นคนที่มักจะตระหนักถึงสถานการณ์เหตุการณ์ที่เป็นจริงอยู่เสมอนะคะ ในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกและชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ในเรื่องของการงานเริ่มต้นเริ่มแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวราศีพิจิกจะมองเห็นถึงโอกาสนะคะที่กำลังจะเข้ามาหาตนเองนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังจะวิ่งเต้นนะคะหรือว่าเร่งรีบ เร่งร้อนเกินไปเนี่ยก็จะมีเกณฑ์มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดความผิดพลาดได้โอกาสอาจจะหลุดลอยไปได้นะคะสำหรับการทำธุรกิจแบบเร่งรีบไม่มีการศึกษาข้อมูลนะคะก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดความล้มเหลวได้สำหรับท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการผู้บริหารระวังลูกจ้างพนักงานอาจจะก่อเรื่องก่อเหตุทำให้เกิดความเดือดร้อนไปถึงสายงานของท่านได้ในเรื่องของการเงินกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว เกณฑ์สำหรับการเงินของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะหาได้ง่ายสบายคล่องมือนะคะในช่วงของระยะเวลาตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้แต่ระวังที่จะมีเหตุจะต้องให้เสียเงินไปเกี่ยวกับในเรื่องของการซ่อมรถหรือว่าอุปกรณ์การสื่อสารหรือว่าหากมีการเดินทางก็อาจจะพบเจอประสบประสบกับอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความล่าช้ารถติดน้ำมันหมดนะคะก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดปัญหา ระหว่างการเดินทางไปได้นะคะสำหรับในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกเพศชายเนี่ยในเรื่องของความรักนะคะคนโสดช่วงนี้ชีวิตรักค่อนข้างที่จะไม่สู้ปกติคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่อารมณ์เหงาเหงาอารมณ์ว้าวุ่นวุ่นวายใจนะคะในเรื่องของ เพศ เพศศึกษาเพศสัมพันธ์นะคะอารมณ์พุ่งพล่านนะคะเกี่ยวกับเพศเนี่ยคือมีการเปลี่ยนแปลงคู่นอนบ่อยอาจจะนำมาซึ่งโรคภัยที่แอบแฝงมาด้วยสำหรับเพศหญิงนะคะชาวราศีพิจิกก็จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะคนโสดเนี่ยรวมถึง ท่วงท่าท่าทางที่ชวนน่าหลงไหลนะคะทำให้เพศตรงข้ามนี้อยากมองอยากเข้ามาจีบอยากมาลุมล้อมนะคะก็สำหรับท่านใดที่เป็นโสดนะคะเพศหญิงก็สามารถ คบหาดูใจกับคนที่เข้ามา ศึกษาดูใจได้นะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามแต่ก็ให้ระมัดระวังสำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะจะมีเสน่ห์ไปดึงดูด คนโสดนะคะให้มาหลงรักหลงชอบระวังคนที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยนะคะจะเป็นเหตุปัญหาเกิดรักร้าวรักแตกแยกได้ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีพิจิกเนี่ย โชคลาภ ก็อยู่เกี่ยวกับ รถ บ้าน สถานที่ทำงานนะคะก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนสุขภาพก็ใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเองไม่ควรเร่งรีบรีบร้อนหรือว่าขับรถเร็วหรือว่าเดินเร็วอาจจะเป็นเหตุทำให้หกล้มหรือว่าสำหรับการเดินทางกายก็ขับรถให้ระมัดระวังนะคะก็เป็นเหตุปัจจัย คืออารมณ์ร้อนนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์นี้เป็นเหตุปัจจัยให้ชาวราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกใจร้อนใจเร็วนะคะไม่ทันจะมาระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตาหมั่นสวดมนต์ทำบุญไหว้พระราหูนะคะหรือว่าทำบุญทั่วไปบริจาคโลงศพผ้าไตรจีวรเพื่อลดทอนอิทธิพลจากดวงดาวดาวราหูหรือว่าลดทอนการถูกหลอกถูกโกง การเชื่อคนง่ายหูเบานะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปภาพรวมนะคะดวงโดยรวมของชาวราศีพิจิกและชาว ลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ